สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้ก็มาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับในวันที่ 29 นะครับ 29 ตุลาคม 2567 นะครับ วันนี้แอดมินจะมาตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับคุณแม่ยงนะครับ แอดมินก็เคยมาตามหลายๆครั้งนะครับ งวดที่ผ่านมาแม่ยงเพิ่นว่าผู้ใดตีถูก ได้00นะครับเพิ่นว่างวดที่ผ่านมาแต่พอแอดมินพากันตี9669ขาดเลข2
ผิดใจขนาด00โอ้
แม่สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณแม่ยงนะครับ
00นี่นะนาดผิดใจนะ
แม่หวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะอัน ซุมเจ้าเมื่อขอนลังมาถาม
ครับ
เพราะว่านั่น พันเพิ่นเอาเขาโขนมากล้องไว้ในหนาบาท
ครับ
กล้องและบาทที่เพิ่นว่า อย่าพาอันลูกเจ้าอยากกินนมเอามากินนม
อืม
ค่ะ
นำเอาว่าสัน00 คอยดดคือซัวแท้เขาว่า
ไม่ใช่ ครับ
พันเองเป็นยังบ่สื่อเขาว่า
ผู้ใดสตรีสมาแม่นใช่ไหม
อุ้ยนมมันเป็นศูนย์ดูแล้ว
บอกครับ
นมมันเป็นวง
เอาลูกเอ้ย เอาลูกให้กินนมเขาว่ามึงไหน้
โอ เข้าเจ้าโรตี
เฮาราคาบ่ถึงเฮาตี9669ผมจำได้แม่นครับ
อุ้ยอันข่อยก็บอกจังหวัดนั่นบอกแต่ว่าเจ้ามักตัวนี้ข่อยว่านั่นข่อยมัก63ข่อยก็เป็นเน้นเอา
ครับ
เด็กกดออก62ว่ะ
เดี๋ยว มาก็มาซื้ออัน
ค่ะ
96น่ะเน้นเอาว่าแต่อัน 6นะก็เก่าสองตัวเขาว่า2คือบ่เอาเขาว่า 00ก็
อืม ค่ะ
ตัวเขามาขายเหล็กตอนเขานำเอาว่าซั่น
ปาดบ่เขานำเอาว่าสัน
ว้าย เขามันก็ถือเขาก็เพิ่นก็เอาเงินมาให้300
เอาให้เจ้านะเขาเจ้าถือหลายปานใดแม่
บ่ได้ซ้อ
โอ้แต่ว่าต้องได้ถือหลายแล้วให้แม่ตั้ง 300 เนาะ
เพิ่นก็ ต้องถือหลายเขาจะให้ 3 บาทเออ
3 บาทถือว่าได้หลายเด้น่ะนะ
เขาตีความพันข่อยแล้วเขาก็ไปหาขายเหล็กเขาก็บอกไปบอกไปบอกไปแหละ
แสดงว่าคนนี้นี่มาถามความฝันแม่อยู่เลยเลยแมันบ่
ถามจังว่าถามแล้วเขาก็ ไปขายให้คือเจ้าเนี่ย
อ่า
เขาก็จะถามว่าแม่ยงพัน มันก็เล่าให้ฟัง
หมายความว่าแม่สิเอาความฝันของอีแม่นี่ไปให้คนอื่นฟังแล้วก็ให้เขาแปลเอาแล้วก็แปลซอยเขาอีก
ไปให้ฟัง แล้วเขาก็แปลเอา เขาก็ซื้อเลยบาทเอง
โอ้เขาเจ้าก็เลยซื้อ
ยายพัดบ่ซื้อพ่อใหญ่เวทว่า เจ้าพันเอาลูกให้กินนมแล้วเปิ้นให้กินค่ะกะอันผู้มาทายพ่อใหญ่นี่เขาก็เอาให้กินบ่เพิ่นถามให้กินเปิดนมให้กินก็ว่ากินจุดๆนี่
กินสด
อืม
กินแล้วผู้นึงเพิ่นว่ากินแล้วพ่อเด้อเพิ่นว่า
ๆอืม
อันความพันเพิ่นให้กินนมน่ะ
ค่ะ
โอ้
อืม
บาตีก็ยังมาพันก็ยังว่า
แม่ฟันบ่ครับ
ค่ะ
พันตองวัดว่า
ครับ
ให้เฮ็ดหยังเพิ่นว่า
อืม
ให้ตี้อย่าบ่บอกเลยข่อยบอกข่อยว่า
ค่ะ
บอกก็บอกบ่ถือข่อยว่า
อืม
เอาให้แล้วเป็นหยังบ่เอาเพิ่นก็สีใส่นมเพิ่นใส่สีจังสิ
โอ้จะทีนมาหาเลย
อย่าให้บาดนี้
ครับ
ยาสิจัดให้นักๆคนวกเอาทุกเงาเมื่อขึ้นพ่อใหญ่เวเพิ่นมาหาข่อยข่อยว่า
อืม
ยาสิจัดให้นักๆบาดเพิ่นว่า
ค่ะแม่
หักจักตัวเลยเพิ่นบ่ทันให้ว่า
อืม
เพียงบอกซ้ำนี่ข่อยก็หุบเมื่อเลยแม่
อืม
ค่ะ
ครับ
บาดนี้ บ้านน้องแสงบ้านน้องบัว เออบานหมวย
ค่ะ
บานหมวยอัน เขาอีหยังก็มาเขาอีไว้จักแต่เขาอีไว้เขาอีไว้เขาบักอัน
อ๋ออันเอ้ยสีใบบ่
เออ
พี่สีใบรู้จักแล้วอยู่ค่ะ
เออ แล้วก็ โอ้ยเพิ่นนอนหลายคน
เพิ่นมาหาเจ้า
ข่อยว่าข่อยบ่พันข่อยบ่พันหยังข่อยว่า
ค่ะ
มื้ออื่นเด้อมื้ออื่นข่อยมาให้วันที่30มื้ออื่นแม่นบ่
เออมื้ออื่นเขาสิมาหาเจ้าเด้อว่าติ
เราจะมาให้อีกข่อยว่าขันมามื้ออื่นนั่นข่อยสิอยู่นา
ค่ะ
ขันมาวันที่31นั่นข่อยสิไปบ้านแวง
ครับ
อืม
ไปยังบ้านแวงอันไปงานศพ
อืม ค่ะ
วันที่31เนาะ
ค่ะ
ยังบ่ทันได้พันหยังอัน
แม่ยังไม่ได้ฝันเลยบ่ครับอืม
สรุปแล้วก็คือบ่ทันได้ฝัน
ครับ
บ่ทันได้พัน
พี่น้องแต่ว่า
แต่ว่าย่าเพิ่นมาบอกอยู่
ยามาบอกแล้วเพิ่นว่าอย่าไหอย่าห้องยาสิจัดให้หนักๆเพิ่นว่า
อืม ครับ
บอกคักบอกแน่
บ่คือจังเว้าคือกันกับเฮานี่
ใกล้ๆกันนี่
ครับ
ความ
เว้าต่อ
อืม
พันน่ะ
นั่งจั่งซี้
คือจังนั่งจังสิอย่าไหอย่าห้อง
เพิ่นว่าจั่งใดเกาะ
ยาเอาให้แล้วเป็นหยังบ่เอานุ่มนุ่มนุ่มเพิ่นว่าแต่เราสิบ่ว่าศูนย์ศูนย์ให้
อืม
โอ้ยจั่งซี้บ่
จังซี่เพิ่นสีจังซี่
นมนมว่าติ
ยาเอาให้แล้วเป็นหยังบ่เอาเพิ่นว่าจังซี่
โอ้ทั้งสี่นมพร้อม
สีนุ่มทุกพร้อมนะยาเอาให้แล้ว
นมนี่เป็นศูนย์สิบ่คะ
มันก็เป็นศูนย์ศูนย์แต่นม โอ
อืมอย่าให้บอกคักหลายเนาะแม่เนาะ
้ยแต่แม่นเป็นคนน่ะมันคือโง่แท้แต่เพิ่นสิบ่ว่า
ครับ
อืม
เพิ่นมาบอกต่องวดด้วยบ่แม่นี่ฝันนะ
ตองหวดเลยโอ
อืม้
ยข่อยว่าผิดใจแล้ว
ก็บ่ได้สอบเพิ่นบ่แม่
คันแม่นออก96นี่บอกกลุ่มนี่หมด
แม่นผม <laughs> ผมก็ตี96เนาะ
น้องบัวขี่รถมาเพิ่นว่าสิจอดเพิ่นเห็นหมู่เจ้าแล้วเพิ่นบ่จอดเขาอยากอายลาวเพิ่น
เอ้ากรรมก็เก่าเนาะจักให้ว่าจั่งใดล่ะเนาะ
โอ้ ยเขาโคตรข่อยว่ากองลงกองลงเอาให้
อืม
นั่นแหล้วข้าวโพดก่อน
บ้านเลขที่เขาก็ข่อยนี่เขาก็มาซื้อว่าซั่นบ้านเลขที่
ครับ
บ้านเลขที่เท่าไรก่อนตอนนั้น
นั่นเด้280
280
อืม
<laughs> หนูเอานำอยู่เดะ280นี่ ก็บ่ถูกแล้วบ่ได้ว่า 00เนาะ
บาดออกเที่ยวอันซื้อท้ายรถจ้ะนะ
ค่ะ
ข้อยก็มานำเอาอัน61ข้อยไปนำ 50คูณ50 บาดมาซื้ออัน62
ค่ะ ค่ะ
20คูณ 20เที่ยวออกเที่ยวนั้น <laughs> บาดมา
ครับ ครับ ถือว่ายังบ่ได้โชคใหญ่แต่ย่าเพิ่นน่ะคุยนำอยู่
บาดมาออกอัน6หาวางบัด
ค่ะ
ก็20คูณ20อัน
อืม
บ่ได้หลายเนาะแม่เนาะนะคะดวงยังบ่ได้หลาย
บ่ได้หลาย เขาจะว่าพันเองน่ะเป็นหยังบ่ซื้อหลายๆซาต้าข่อยนั่นเอา
ค่ะ
มีแต่20คูณ20กับ10ข่อยว่า
ฝันเองคือบ่ซื้อหลายๆว่าติแม่
เขาก็ว่าจังซั่นแล้วข่อยโลดโอ้
เดี๋ยวนะ
เนี่ยมายังล่ะ
<laughs> โอ้ยจังว่าผิดใจแล้วจังว่าเฮ็ดจั่งนี้จังว่า
ครับแต่ว่าแม่ได้คุยกับย่าเพิ่นคุยนำอยู่แม่มื้อแรกเพิ่นว่าจั่งใดก่อแม่
คุยกับย่า เพิ่นว่าให้หยังเพิ่นว่า
ครับ
ให้ติจะบ่บอกข่อยข่อยว่า อย่าให้บาดนี้
เอาไม่มีบ่
ย่าสิจัดให้หนักๆล่ะว่า
ครับ
หากจักสิสางสิเลวล่ะว่า
ครับ
ข่อยโลดเมื่อบาดนี้
แต่ว่าก็ได้คุยกันอยู่
ค่ะ
ข่อยว่าสาธุย่าเอ้ยข่อยว่าเอาจักสามโตนะ
แม่ถ้าบ่บอกจะให้เป็นปริศนาหลายให้มาบอกเป็นโตคือตั้ง17แน่วะ
โอ้ยเขาว่าจังซั่นแล้ว
ครับ
สับบอกล่ะ
ครับ
ปากกา
ข่อยจนว่าโอ้
ออกแล้ว
ย
จะให้บอกเป็นปริศนาหลายบางสิเด้อแม่
เอ้า
ห้อยคันออกว่างั้นนั่น เข้ามาเบิ่งข่อยซื้อนั่น
ครับ
606396ข่อยซื้อ
ครับ
เขาซื้อหมดบริเวณนั้น
อืม
ครับ ขาด62ขามไปแต้มหนึ่งครับ
ขาแม่นนั่นออก96นี่ครับ
ครับ
โอ้ยคุมมันนี่เฮกันเป็นเฮถึงหมด
ถูกหมด ถ้าแม่น 96แม่นบ่
เพิ่นมาก็ซื้อตัวนี้แม่ใหญ่เพิ่น
อืม
ครับ
มาก็ซื้อตัวนี้
ค่ะ
แม่ก็ให้ห้างเดียวเนาะ 9669
โอ้
<laughs> น่าจะสองมาเพิ่มเนาะ
อั นแม่ใหญ่ผู้มานั่งน้ำนั่น กูละเงินอียงบอกผู้มาไทยอัน
เอาๆแม่มันคือเห่าแม่
เก้า โอ้
<laughs>
ให้อะแม่
96ลาวอ่ะ
ครับ
กูปฏิ 1144
อย่าโยงไล่หมาให้แหน่มันเหลียวเบิ่งหนูย้าน
โอ้ย
ไปแม่ไปแม่ คอยจนนะโอ้ยจังได้เนาะบานข่อยว่า
ครับ
ค่ะ
เพิ่นว่าญาสิจัดให้นั่งบานจักสิสางสิเลวลาวว่ะ
ครับ
แม่
มื้อนี้วันที่20เท่าใด
มื้อนี้29
โอ้29 30 31 30 31ก็มีเวลาอีก2มื้อ
ค่ะ
แม่ผมมาตอนวันที่31ตอนแรกเนาะ ถ้าเพิ่นว่ามาเข้าก็จักสิมาเช้าวันที่1คือสิมาวันที่1เลย
มาวันที่1ก็ได้เพราะ
FC ก็บ่ทัน
ครับ
ว่า
แหล้ว
31นี่จักข่อยสิมามื้อนึงมาคำว่า
อ๋อ ให้เอาเช้าวันที่1เลย
อ๋อ
เช้าก็หนึ่งก็ได้
แม่ก็ขอเพิ่นนี่เด้อ ขอยายเด้อ
อ๋อ อ๋อ
ขอว่าอย่าให้มาบอกเป็นปริศนามันลูกหลานมันปึกมันตีบ่ถือ
อีตะวาอีตะวาลาวัน
อย่าให้แปลเอาหลายแปลบ่ถูกเนาะมันก็บ่ได้เงินมี
ให้บอกเป็นโตให้แน่
ก็บ่ได้เงินแล้ว
แต่เสียเงินเนาะแม่
ครับ
มีแต่เสียเงิน
ครับ
นั่นพิษใจแล้วว่างั้นโอ้ย
อืม
บัดผู้ถือเขาเจ้าผัด
00 00 บาท
ครับ
เบิ่งคลิปเขาเจ้าผัดถือบัดเฮาผู้มาเอาแท้ๆผัดบ่เป็นค่ะพี่น้อง
เขาบ่ ได้
เอาเด้อปู่ย่าเจ้าที่เจ้าทางเนาะแม่เนาะ
ข้อยก็นึกว่ามุเจ้าว่าโอ้ยเมื่อนี้ซุมลาแล้วจะถืออันซุมอ้าข่อยอันซุมมานั่งหั่นนะ
บ่ถูกแล้ว
ครับ
เพราะว่าหยังเพราะว่าจะว่า ลูกเจ้าอยากกินนมโอมมาแล้วก็ว่าให้กินบ่ ถือซุมลาแล้วสิซื้อ00พุ่น
ค่ะ
แต่ว่าเว้ากันอยู่ได้ของบ่ซื้ออันนี้แล
เว้าอยู่บ่ได้เขียนลง
เนาะ
้
พร้อม
ครับ
วข่อยว่านี่แหละบุญเงินข่อยว่า
ครับ
อืมบุญบ่มีเนาะแม่เนาะ
เว้าปกๆเลยบาดเข้ามาขายให้แหละ
แอดมินก็บ่มี
บ่ซื้อได้ชุดเป็นนำเอาแต่96
ผู้มาถามผู้อันเอาอันมาขายเลขกะว่าอัน00บ่
มันขาดบ่ถึงแม่
แม่น
มันนานมา มันบ่มาดนแล้วจั่งซี้
แม่น
ครับ
แม่ก็บ่ได้
เที่ยวมันออกอัน
ค่ะ
542ปีนั่น
อืม
ผัวข่อยตึก20,000อันนี้เฮือนหลังนี่ทำงานนำกันน่ะเขาบ่ซื้อ
บ่ โอ
อืม
้ จ้ะ
มื้อใดจะไปไหว้
เงิน
มื้อใดจะไปน้ำแม่ แม่ไปน้ำมื้ออื่นบ่
ไปหน้ามื้ออื่น
อืมพอดีน่ะ
ไปไหว้มาอื่นบ่
ซื้อน้ำซื้อในไปถวายก็บอกขอเพิ่นนี่เด้อแม่เด้อ
อ๋อ
ค่ะ
ให้มาบอกเป็นโตเนี่ย
เพราะว่าบ้านน้ำบัวนั่นน่ะข่อยว่ามื้ออื่นข่อยสิมาหาเด้อเพิ่น
ครับ
ข่อยว่ามานั่นข่อยยังบ่ทันได้พันอยู่เด้เขาก็สร้างเขาว่า
มาถามเบิ่งซื่อๆ
ครับ
เขามาถามมึงซื่อๆ
เอาบัดนี้แม่บ่มีเลขมาฝาก FC จักหน่อยบ่ค่ะ
เลขมัก
ค่ะ
เลขมักข่อยอยากซื้ออยู่44
งวดนี้ อ๋อเลขอยากซื้อมีอยู่
เบิ้ลอีกบ่แม่
เลขอยากซื้อได้อันนี้44
เอาเด้อพี่น้องค่ะ
อ่ะสามตัวแล้วแม่ ตัวใด
สามต้น สามตัวขึ้นในใจเนาะ
ครับ
ขึ้นจากสื่อ
ครับ
441
อ๋อ44กับ441
44แล้วก็ 441
เออ เลขสามตัวน่ะ 441
อืม ครับ
ไปสิซื้อ
เดี๋ยวรอติดตามเพื่อยาเพิ่นมาบอกนะครับ
จ้า
ตอนมื้อนั้นนะได้คุยกับยาแม่นบ่แม่ที่ในความฝันน่ะนะ
คุยในความพันน่ะตองวัดน่ะ
ครับ เป็นยาคือเป็นปูแม่
ญา
โอ้เป็นยาเนาะ
ลาวเก่าแต่ผม
ค่ะ
อืม
เก่าผมเนี่ยมาก็ยังว่าความพันน่ะนอนล่ะให้
อืม ผม ค่ะ
เฮ็ดหยังล่ะวะให้ตี้จะบ่บอกเลยข่อยยาเอาให้แล้วนี่เพิ่นว่าเพิ่นสีใส่นม
สี่ใส่นมเลยบ่แม่
สีใส่นมเลย
เราสิว่าเฮาปึกเนาะ
มันตะตี มันตีง่ายแท้ล่ะว่าจังซี่
อื
บัดนี้อย่าให้ยาสิจัดให้หนักๆค่อยหนมมือ
ม เอารอเด้อพี่น้องเข้าว่าจัดหนักๆแต่ว่าเมื่อกี้ก็ว่าอยู่นมก็บ่ได้ตีเป็นศูนย์แล้วแอดมินก็ปึกคือ
อืม
ข้อยก็ปึก
กัน เนาะ
สุมมาเบิ่งเขาหรือว่า
คันถามว่าอันแม่ยกมักตัวใดแม่ยกผัดตอบไปอีกตัวหนึงอันตัวที่มันบ่ถือคือกันกับแอดมินนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
เออมัก <laughs> ตัวได้ข่อยก็ว่าตัวได้อันเพิ่นถามว่าแม่ยงมักได้
6996มันบ่ของเจ้า
ข่อย ก็ตอบว่าข่อยมักนั่น96
9669
เออ
เพิ่นก็ตีเนาะแม่เนาะความฝันก็
อันเลข
กำ
ตี
มักนั่นก็ข่อยบอกจุมเจ้าแต่งวดนั่น
ก็เป็นเก้าว่าตินมผัดตีเป็นหกเฮ้ยเนาะ
เออโอ
<laughs> มันก็บ่ถูกแล้ว
้
โอ้ยพี่น้องอย่าว่าเด้อก็เว้าก็เล่าสู่กันฟังซื่อๆนะคะ
โอ้
แต่ว่าภูเขาหมานผัดมี
ย มี
อันผู้อันมาอันนั้นเลขให้ผัดว่า00
00
โอ้บอกเจ้าบ่ให้นี่
ฮะ
บอกแม่บ่
เขาบ่ได้บอกแหน่แต่ว่าเขาถือคือเขาจะเอาเงินมาให้
โอ้เอาเงินมาให้เจ้าเลย
มานอยู่บ่ถามว่ามานอยู่บ่น่ะ
อ๋อ
จักหน้อยจักหลายบ่สอเขาก็หมายแค่นั้นก็จบ
บ่สอ มันสุดยอดแล้วให้300เนาะแม่เนาะ <laughs> มีน้ำใจ
ถือว่าเพิ่นสิ นำมีน้ำใจเพิ่นก็สิโชคดีหลายดอกนะครับ
ข่อยนั่นว่าเขาต้องถือกหลาย
เดี๋ยวนี้ปู่ก็แปลกเนาะปู่ย่าจักเป็นหยังจังให้ตี แต่ก่อนผัด 17 17
จัก 17 17ก็บอกจักให้งามมัน17ก็
ขอเป็นตัวบ่ได้ติแม่
แต่ว่าละมา คันแม่นตีเป็นก็เล่าให้สุงวดสุงวดได้ผิดตัวเดียวผิดตัวเดียวงวดได้งวดนั่นเนาะ
อื
ครับ
มเราเฮ็ดหยังผิดอยู่บ่เนาะ
จัก ก็เกิดหยังผิด
ผิดผีหม้องใดเนาะบาด
ข่อยบ่จัก
เนาะ
อันงวดก่อนก็
ครับบ่เป็นหยังดอกขอเพิ่นใหม่เนาะแม่เนาะ
งวดก่อนข่อยว่าจังสิบ่ถือกับงวดก่อนน่ะ
อ่า
บัดนี้เจ้าสินอนอยู่ขี้อ้วนเจ้าอยู่ขี้ดินขี้หญ้าเด้อ
ค่ะ
เพิ่นว่าเคาะบ่ได้อยู่ขี้ดิน
อืม
เคาะอยู่เถียงพุ่น
<laughs> เพิ่นขึ้นตั้งเถียงบ่ครับ <laughs>
บ่
เคาะอยู่เถียงพุ่น
อา ครับ
ค่ะ
นี่แหละพัดตะข่อยซื้อเถียงน่ะมักโพนมาแล้วข่อยถือนี่
ครับ
แต่พัดซื้อเถียงอัน
ซื้อน้ำมักโพน15,000พุ่นนะเถียงอะไรผู้แก้มนี่
อืม อืมครับ
อืม ซื้อเถียง15,000พี่น้อง
หมื่น
<laughs> 150จะบอกเด้อมาออก15ฮอดยามมาออก150อีกแล้ว
แล้ว
ปู
อันเที่ยวนั้นเว่าอยู่นี่ล่ะก็ลุกไปเว้าอยู่หันกับเจ้าเนาะ
ฮะ
ข่อยซื้อ94เพิ่นมาออก93คนหนึ่งเอาเที่ยวนั้นเนาะ
ฮะ อ่า นั่นแล้ว
ครับ
บัดนี้เพิ่นว่าเว้าเรื่องเถียงบัดนี้
อื
15,000พี่น้องเอ้ย <laughs> มันสิบ่ออก15 150ตัวบาทนี้
จัก
แต่ก็ยังดีใจเนาะเพราะว่ายาเพิ่นเสียจัดหนักให้เพิ่นว่า
จัดนั่งให้เพิ่นน่ะจักสิสางสิเร็วเพิ่นว่า
ครับ ครับอืม
ค่ะ
พ่อใหญ่เวลาเราละยินข่อยสอนเรานี่ว่า ไปหากวดเที่ยงเราว่ะ
อืมครับ
หือ
ไปหากวดเที่ยงเรา
บ่
เพิ่นบอกให้แม่ไปหน้า
บอกไปหอแล้วเราหากวดเที่ยงเรา
อืม
ข่อยไปหอข่อยไปกวดตารางเมีย
อืม
ครับ
นเที่ยงบาด
ค่ะ
ย่าเอ้ยข่อยว่ายับออกเลยข่อยจะกวดเที่ยงข่อย
ครับ
เอาเจ้าอยู่นี่ข่อย
อืม
มาไทยน้องบัวลังมา
จ้ะ
ข่อยบ่ได้พันบ่ได้พันก็ตามมื้ออื่นนั่นวันที่30ข่อยสิมาหาเจ้า
ครับ
จังได้ก็สิมาวันที่ 30
วันที่ 30บ้านหนองบัวข่อยว่าบอกกับเจ้าเออขันมากับวันที่31น่ะข่อยบ่ได้อยู่เด้อข่อยว่า
ค่ะ
ครับ
สิไปงานศพข่อย
ก็คือสิเป็นจังสี่นะคะท่านผู้ชมค่ะสรุปตัวเลขของแม่ยงมื้อนี้คือไม่มีตัวเลขแต่ว่าจะถามแม่ยงแม่ยงชอบเนี่ยจะชอบ44 3ตัวเป็น441แต่ว่าในลักษณะของแม่ยงอ่ะเป็นหยังตัวเลขมันคือบ่เข้าแต่ว่า FC ของแม่น่ะที่เพิ่นติดตามเพิ่นได้เบิ่งได้ฟังได้
อืม
แม่ยงฝันนี่เพิ่นจะเอาไปตีเองแล้วเพิ่นก็ถูกทุกงวดแม่นบ่แม่
ไปวิ่งว่า
แม่ยงน่ะบ่ได้ถือนะคะกับแอดมินนั่น เพราะว่า FC เพิ่นตีงวดเมื่อกี้เนี่ยนมสองข้างนี่เป็น00
00
เพิ่นก็เลยเอาเงินนี้มาให้แม่ใส่นี่ 300ค่ะสำหรับงวดนี้ก็คือให้รอ
3 ไฮโล
วันที่
1พุ่นแหละบาด
1ตอนเช้าๆมาทันบ่น้อแอดมิน
แม่ถ้าแม่
ทันผมบ่ได้ไป
ฟัน
ฝันก่อนโทรไปหาผมเด้อ โทรครับ
ถ้าฟันก่อน
สมมุติว่ามื้อแลงฝันโอเค
เออ
เดี๋ยวผมจะมาเอาตัวเลขแนวทางเพื่อ FC เพิ่นโชคดีกับความฝันเนาะแม่เนาะเพื่อเพิ่นได้ทำบุญกับแม่
แม่ แต่ว่าลอตเตอรี่นั่นข้อยซื้อลอตเตอรี่น่ะข้อยซื้อสองใบ
ครับ
ข้อยซื้อแล้วลอตเตอรี่
ค่ะ ซื้อตัวไหนแม่
ซื้อลอตเตอรี่นั่น443
ครับ
443
ข้อยมักตัวนี้ละ441มันหักบ่มี
อ๋อ
หาตัวใดก็บ่เห็นจักใบ
อืมครับ
สรุปแล้วแม่ยงชอบ443
ข้อยเลยได้ 443กับ72
ครับโต๊ะเก่าบ่
คือชอบ 441แต่สิไปซื้อ441บ่มีก็เลยเอา443
บ่มี 443
อ่ะพี่น้อง
อ่ะสำหรับความฝันแม่ยงให้รอเนาะครับเนาะแม่เนาะ
แม่ถือ
ผมก็เอาเบอร์โทรให้แม่ละถ้า
หันมาพี่แม่เขาเบิ่งได้
แม่ฝันในคืนมือแรงยังสิแม่ครับถ้าฝันมือแรงก็แฮงดี เพราะว่าจะให้ทาง FC เพิ่นได้ ไปหยิบลอตเตอรี่ไว้นะครับเพื่อโชคดีมีโชคลาภจะได้ร่วมทำบุญกับคุณแม่ยงนะครับ เอารอติดตามนะครับสำหรับความฝันของคุณแม่ยงนะครับ สำหรับเลขมักแม่ยงก็มี 441 กับ 44 นะครับ อ่ะรอติดตามด้วยครับเดี๋ยวสำหรับความฝันของคุณแม่ยงนะครับ
รอติดตามนะคะงวดวันที่1พฤศจิกายน
ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อขอให้โชคโชคมันหมานสวัสดีครับ